สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคน <coughs> มื้อนี้ก็พอกันที่เก่าพี่น้องเอ้ยพอกันในบรรยากาศ แต่เด็กแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้ก็ พาพี่น้องออก มาหาเห็ดเนาะ ตอนนี้พอค่อมกับพ่อแล้วพี่น้องเอ้ยสี่ดอก จอมโพนเลย สูงกระดอ ส่วนว่าเห็ดสี่ดอกนี่ก็แม่นสิออกลำเก่าเนาะ ลำเก่าบอนพอค่อมเก็บมือตำอีดพุ่นละ ตำอีดพอค่อมได้ ได้แกงหน่อยนึงก็ยังจุ่มน้อยๆนึงมื้อนี้ก็มา เลาะมาเลาะมาแล้วมาจอบเบิ่งบอนเก่ามาเห็นในจอมโพนนี่ ส่วนว่าในกระตาพอค่อมก็เก็บใส่น้ำแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บใส่น้ำแล้วเนาะนี่ ในกระตา เก็บเถ่าพี่น้องฝนหำฝนตกอยู่เบิดคืนฝนก็ได้ อ้าว ตอนนี้เรามาลงมือเก็บพี่น้อง ตอนนี้ตะเวนก็ใกล้สิขึ้นแล้ววันนี้ก็บรรยากาศฝนลิ้นพี่น้องเอ้ย ฝนตกลิ้นตกเบิดคืนแต่วานนี่ เห็ดคงใช้สิเริ่มเถ่าแล้วพี่น้องฝนตกแล้ว จึงได้เบิดกูดอกขึ้นแล้วนี่เด้พี่น้องดอกบางใหญ่บางใหญ่ขึ้นแล้วนี่ ออกอะไรอันนี้ออกเหงาใหม่คักกระดอกกระเดีย ถือว่าเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาคมรอให้ก่อนพี่น้อง ส่วนตอนนี้พ่อคอมก็เลาะมาก็มาพออีกพี่น้องนี่ หลายเตอะพี่น้องมวย เดี๋ยวสิเปิดให้พี่น้องเบิ่งก่อน แถวนี้พี่น้อง มีบางหอยนำ นี่พี่น้องเอ้ย คือแต่กล่องมาจากโฟกัสให้ฝนตกเดี๋ยวมันถือคนหนาวพี่น้องกล่องก็ได้ นี่นะ โอ้ยเขือกระจองกล่อง อ้าไปเกาะอะไร นี่พี่น้อง บักงามๆเลย หลายๆพี่น้องหลายเติบ เก็บก่อนพี่น้องเลย แจกมาเดี๋ยวสิมี มือที่สามที่สี่เนาะ เสียมก่อน ก่อนเลย ส่วนว่านนี่คือสิบ่ทันพ้นดอกพี่น้องผมเอิ้นว่าคืนนี้มันเต็มบ่ได้วาดนี่พี่น้องฝนตก โอ้ยเต็งเห็ดพี่น้องเอ้ย ถูกเปียดเบิด บ่เห็นบ่เห็น กันแต่เห็นเห็นแต่จุ่มใหญ่พี่น้องเอ้ยเล็งเห็นจุ่มใหญ่บ่เห็นจุ่มน้อย เต็งเห็ด เก็บเห็ดมือเดียว จะสิ มีข้อยุ่งยากนิดจักหน่อยพี่น้อง ถึงทำจีบที่ดึง เลือดแล้วบ่ ขีตะเวนออกแล้วพอเขายังไต่ไต่โคมอยู่พี่น้องเพราะว่า ย่านภาพมันบ่แจ้ง ตะเวนออกกับพ่นออกคักแล้วมันขึ้นพ้น เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ประมาณ ห้าโมง ห้าโมงเช้าเนาะตะเวนเพิ่นยัง อยู่ในสายแต่ตะเวนมันก็ได้ คอมเก็บจุ่มน้อยก่อนสิไปเล็งจุ่มใหญ่ โอ้ยยังดีไปของกองมานี่อ้าวบินไปทุกที่ทั่วแดนเลย โหน สามร้อยหกสิบองศาเลยกล่องก็ได้อ่ะขออนุญาตพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้แล้วมัน เฮาบ่ได้สั่งมันมันไปเองมัน นะงาใหม่ก็แม่นแม่นกับกล่องนะพี่น้อง ป๊อพี่น้องเอ้ย โห มันสิควัดมาพี่น้องมึงคักก่อน สะมึงพี่น้องคักก่อน ดอกเห็ดหยังคือมันยาวคือดอกกระเดียแท้นี่ เนาะหลายเติบเลยจุ่มนะ โอ้ย ดอกยาวเป็นยาวพี่น้อง เห็ดปวกปีนี้ก็แปลกพี่น้องเอ้ย หาออกแต่ในน้ำ นี่น่ะ น้ำพะน้ำอันน่ะ น้ำจะลองคลอง ก็สิไข่กับน้ำเล็บแมวหน่อยหนึ่งน้ำเล็บแมวแบบติ้งอันหนึ่งมันเกาะติ้งอันหนึ่งมันเกาะ น้ำจะลองคลองมันมีใหญ่ขึ้นจักหน่อย โอ้ยพี่น้อง กระดอกกระเดี่ยอัน เฮ็ดพี่น้องเอ้ย ดอกกระดอกสูงๆฮะ โอ้ เป็นคือผมจะไปขี้ดินขึ้นมาเนี่ย ไม่ต้องหกพี่น้องเพิ่นเลยดอกสูงจักหน่อย หางเฮ็ดกับคนหาหลายก็ยังมีเห็ดเน่าอยู่พี่น้อง พอเข้าไปพ่อมองคนหาหลายๆวังวังตบ ตอนเก็บหมูก่อนนะพี่น้องเอ้ย จนว่าเฒ่าโอ้ยเป็นแปดหนึ่งก็บ่เอา มองมันอยากหกอยากน้อยพี่น้องเดี๋ยวผม ผมลองลองอนามัยก่อนลองค้างดูก่อน เอาเข่าไปได้อีก วับพี่น้องเอ้ย จุ่มจุ่ม นั่นยังยัง อยากหกแล้วบ้านนี้ เบ็ดบ่ ไปเก็บขางนั่นพี่น้องบ้านนี้ โอ้ยน้ำเกาะเนี่ยกำลังว่าย่องว่ามันน้ำใหญ่มันบ่เกาะ เกาะแล้วบ้านนี้ ไปต้องพอจะเปิดประมาณกลางพี่น้องเอ้ย โอ้หกหกมองมองมือจับนี่หกพี่น้องมองเฮ็ดนี่บ่ได้หกดอก มือคนจับกล้องหกก็ดอก น้ำมาก่อนจะเกาะมือ อึบ อ้าว ก็ไม่เข้ามานำในห้องห้องห้องอีเลอร์เปอร์เซอร์ไปแล้วนี่พี่น้องเลย เออเราก็มีคนอยากเงียบๆมันจักหน่อย ฮึบนี่ ใครแน่พี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดบางไปเลยจักหน่อย ขนมต้นเห็ดยังหลายๆอยู่ว้าย ตกใจเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมีพี่สาวเพิ่นอูอาอามาเลยว้าย เจ้าก็บ่ได้ดอกเห็ดดอกนี่ โอ้ย น้ำพี่น้องทั้งน้ำ ทั้งลมคือแปลนทั้งทึ่งเกาะเป็นเกาะอยู่ นี่มือเขาก็ดึงแขนไว้น้ำก็ได้ ย่านไปเอาดอกเห็ดเพิ่น อ้าวเป็นจังได้บาดเรียบร้อยบ่ เดี๋ยวพอคมเลาะหาอีกพี่น้อง นี่พี่น้อง หมูนี่ใหญ่อหลีพี่น้องเอ้ย ผู้ดอกเห็ดตีนเป็นคืบยาวเป็นยาว ส่วนว่าเห็ดหมูนี่ก็ตั้งใหญ่อหลีพี่น้อง พอคม พอคมเก็บส่วนนั้นเนาะแล้วก็ยับมาทางนี้มาพออีกเนาะ ยังจูมเลยพี่น้อง ยังจูมหมูใหญ่หมูใหญ่ เปิดให้พี่น้องเบิ่งอีกก่อน หากเห็นเห็ดหมูใหญ่พี่น้อง ว่าว่านนี่ใหญ่มื้อนี้ยังใหญ่กว่าอีก โอ้ยพี่น้อง เห็ดปวกนี่เพิ่นมักออกแถวน้ำ <laughs> บ่มีน้ำมันบ่ออกพี่น้องมัน บ่มีมีตัวซอยเพิ่น มีน้ำกับน้ำเกาะซอยเพิ่นนี่ โอ้ยกกอันกกกเพกพี่น้อง น้ำเพกน้ำเพก โอ้ พี่น้อง โพดโพดโพด โพดลายโพดลาย โอ้ยกล่องก็ได้ อยากให้พี่น้องเบิ่งสถานที่ <laughs> ยี่บ่กล่องก็ได้พี่น้องไปปิ่นปกติตัวเด่นเอ้า นี่นะพี่น้องเก็บก่อน เปลี่ยนมือก่อนพี่น้อง มือกลับเกาะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งก่อน ได้นี่จับมือข้างซ้ายนะ บ่ถนัดปานใดเปลี่ยนมาข้างขวาใครแน่ กันเสียวคาตั้งกล้องมาผัดยากพี่น้องเอ้ยมันยาว ยามหลอดป้าจะเกาะหันเกาะนี่ขาตั้งกล้องก็ได้ เขายังบ่มีรุ่นขาสั่นเนาะมีแต่รุ่นขายาวพายหลังกกีด บางทีพายไปนำผัดทงทงตัวใส่ลักผัดพายน้ำไปนำเนี่ยอยากกินน้ำขาดน้ำบ่ได้ โอ้พี่น้องเอ้ย คักคักเห็ดนี่ ดอกตีนยาวๆเลย มันนี่ก็จักจังได หากเห็นอยู่ไผ่เขาเจ้าเยี่ยงแต่เช้าพี่น้องนี่เขาเจ้าเลาะทั่วแล้วบ่ <laughs> บัดนี้เห็นคนมาจมหาคนแล้วพี่น้อง <laughs> อันคนมาปฏิว่า ตกใจอีกแล้ว ที่สั่นคือวาดนี่นะเนาะเห็นคนอย่างริบเขาดอนเจ้าของ ไปจอบไปเห็นหมูบักใหญ่ ไปมาจนสั่นบึนๆพี่น้องเอ้ยยานหมูมันยากเนาะ พอคอมไปไปเห็นหมูเก็บก็บ่เคยญาติหมูดอกเห็นก็ถามเพิ่นซื่อ เพื่อเขาเจ้าสิหาเพาะเนาะก็บ่ญาติของไผแล้วเนาะหมานไผหมานมันพี่น้อง เบิดสมัยญาติกันแล้ว เห็นพอคอมไปเลยเก็บเห็ดเราบ่ต้องตกใจดอกบ่เขาบ่ญาติดอกพี่น้องเอ้ยบ่เคยญาติไผ ตอนนี้เรามาน้อยหนึ่งพี่น้องมาพออีกก็บ่ได้ห่างจากหมู่วังเก็บวังใดนี่ดอก มีแต่อยู่เทิงอยู่หลุมเนาะ ดอกเห็ดก็ได้ กำลังอ่านฝนฝนตกใส่เพิ่นพี่น้องฝนตกใส่เพิ่นแล้วดอกมันเป็นแนวนี้ มันนี่อุปสรรคเฮาก็คือว่าฝนนี่แหละ เป็นได้ว่าอุปสรรคเนาะเพราะว่า เพราะว่ากองเฮาออกมานี่เฮาก็ยัน ถึกน้ำถึกในพี่น้อง เพราะว่ากองเฮาบ่แม่นรุ่นกันน้ำ แม่นกล้องพี่น้องโทรศัพท์ เป็นโทรศัพท์กันน้ำพี่น้องมันกันน้ำบ่ได้ ก็ ถ่ายก็บ่อาจสิบ่เต็มที่ปานใดเนาะ ปรากฏว่าเห็ดออกรอบที่สองนี่ออกในน้ำพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็น้ำไม่ได้พี่น้องนี่ โอ้ น้ำแทง บ่แม่นต้นเป็นเพิ่นดอก ต้นที่ว่าเขาเจ้าทึบลง ส่วนว่าเห็ดอยู่บ่อนนี่ก็ดอกเพิ่นก็ อ่าเนาะตัวอ่าตัวบาน โอ้เต็มมันเต็มเข่งเมื่อจักเนาะ เต็มกระยังจักมื้อนี้ ออกไปก่อนพี่น้องจะสิเต็มบ่เต็ม เดี๋ยวก็ทาเบิ่งหาส้มละทารุ่นน้ำกันพี่น้อง คลิปเดียวยาวๆเลยมื้อนี้นะ เพราะเขาบ่ถ่ายในตอนย่างเนาะ เพราะว่ามันสิเป็นการ ศึกษาในการถ่ายยาก เพราะว่ามันหลอดใหม่หลอดตอก เพราะว่าบ่อนหลอดหานี่ก็มันบ่ได้แป้น หกพี่น้อง หกก็คือนั่นนี่แหละน้ำ ดอกอยู่ใน มีน้ำ โอ้นี่พี่น้อง ดอกเดียวอยู่ใน เบิดแล้วบ่ เบิดไวพี่น้อง โอ้ย พออีกแล้วพี่น้อง เลาะมาพอมันเฮ็ดคือออกดีแท้เนาะมันนี่พี่น้องเอ้ย ออกแคมทาง เสียเวลาพี่น้องเก็บก่อน จับตามเห็นในตานี่คือบ่เห็นลายปานใดพี่น้อง แต่เต็มตาอยู่ว่าเต็มกระยังอยู่บ่มันนี่พี่น้องเอ้ยถ้าลุ้นนำพอคอมเด้อพี่น้องเด้อ เต็มกระยังในเมื่อแหละมื้อนี้ บ่อยู่เนาะหอบ เมื่ออย่างเดียว เมื่อเมื่อตั้งหลักมาใหม่ ฝนตกใส่เพิ่นแล้วเพิ่นอ้าเบิดพี่น้องเราเฮ็ดก็ได้ ว่านนี่ก็บ่เห็นดอก เพราะว่า ฝนฝนตกว่านตกคืนนี่ บ่เต็มกระตาซ้ำเฮ็ดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแต่ซ้ำนี้พี่น้องเฮ็ดพอคอมก็ได้ คลิปโอพอคอมมันนี่ก็ได้ลาพี่ลาน้องลงไปเป็นซ้ำนี้พี่น้องพอกันในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี